นี่มาปรุงเครื่อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย เอาใส่น้ำปลา บ่ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกแล้วมันเหม็นมันเหม็นบ่แซ่บใส่น้ำปลา ชูรส ชูรส เราต้องใส่น้ำตาลนำเอาน้ำตาลไปตัด แล้วแต่ แล้วแต่ผู้มักบางคนก็ใส่ปลาแดก อันนี้บ่ใส่ปลาแดกคันใส่ปลาแดกมันเหม็น เหม็นโอโอบ่แซ่บ ติ้มเบิ่ง เดี๋ยวจักหน่อย ใส่น้ำปลาใส่อีก ผักอีตู่ใส่บัดนี้ ผักอีตู่กับต้นหอม ใส่ผักกะแยงก็ได้อยู่บ่แม่นแนวมันผักอีตู่ต้นหอม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม บ่ต้องต้มโดน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ บางคนก็มักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกแต่อยู่นี่บ่ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลามันสิหอม ใส่ปลาแดกมันเหม็น